คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นชอบมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทยตามที่กระทรวงมหาดไทย โดยกรมการพัฒนาชุมชนและสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์นำเสนอ โดยเชิญชวนคนไทยให้สวมใส่ผ้าไทยอย่างน้อยสัปดาห์ละ สอง วัน ตามโครงการสืบสาน อนุรักษ์ศิลป์ ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน เพื่ออนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนให้เห็นบริบททางสังคมและวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ ตลอดจนส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก สร้างรายได้กระจายสู่ชุมชนอย่างรวดเร็วและทั่วถึง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าเรือ จึงขอรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างค่านิยมให้กับชาวบ้าน ใช้ผลิตภัณฑ์จากผ้าพื้นถิ่นหรือผ้าไทย เพื่อสืบสานอัตลักษณ์แห่งความเป็นไทย กระจายรายได้สู่ทุกครัวเรือนอย่างแท้จริงต่อไป